มาเจออีกแล้วครับ ในเกม Minecraft แล้วคลิปนี้เราบอกว่าจะไปหาเพชรกันใช่ไหมฮะ เราเข้าเวอร์เราไปก่อนเลย นี่ไง Minecraft Survival โอเค เข้าไปเลย มีเรื่องน่าเศร้าอยู่นั่นเอง คือผม อัดไปแล้วครับคลิปนึง เจอเพชรด้วย แล้วก็ตกลาวา ของก็อย่างที่เห็นฮะ ไม่มี โน เซ็ง เราต้องไปหากันใหม่เลยเนี่ย เราต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะฮะ ไม้ไม่มีเลยเหรอ งั้นขอไปตัดไม้ก่อนนะฮะ น่าเลยตกลาวาไปหมดเลย ฮะ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่อ่านแล้วแหละ พอดีเน็ตมันหลุด เลยมาอัดสักหน่อย นะ มันว่างไม่มีอะไรทำ ก็อัดเพื่อความสนุกไปนะ เอ้ย สติ๊ก มานี้ ไอรอนมา เราจะไปขุดเพชรกันนะฮะ ดาบไปด้วย ที่สำคัญเลยชุดฮะ ไอรอนช่างแม่งละ เดี๋ยวเราค่อยไปขุดกันใหม่ นี่ฮะ วิธีคราฟชุด โอเคเลย ใส่ เราต้องเรียงของนะฮะ เราจะได้กดเลขถูก เฮ้ย หินไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย จริงดิ ไม่มีหิน เอาแล้วไง ไม่มีหิน โอ้ ทำไมจนอย่างนี้เนี่ย ไม่เคยจนขนาดนี้เลยนะ ไม่มีหิน เดี๋ยวเราค่อยไปคราฟกลางทางเอา เฮ้ย อาหารละ อาหาร อาหารละ ไฟด้วย โอ้ ตกลาวาทีนี้จนเลย ค้างคาวทำอุ้ย ตีใหม่เลย เราไปสำรวจตรงนี้สักหน่อย อุ้ยทาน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  ทอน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  แร่ทุกอย่างสำคัญฮะ อันนี้ โอ้ แล้วก็ได้มาเริ่มเล่นกันใหม่เลยนะฮะ ของหายหมดตัวเลย เดี๋ยว แล้วก็ขุดเหล็กกันสักหน่อยนะฮะ แถวนี้ไม่มีมอนเลยเหรอ monster normal normal ก็ normal เอาค้างคาวมาขวางทำไม เอาถ่านเอ้ย iron ทอน ชอบจังเลยขุดถ่านได้อีกพีด้วยฮะ ได้ไม่ต้องเสียเวลาตีมอน ลงไปทางนี้เลย อู้ ไปเราก็ไปตามทางเราต่อ ผมเจอ spawn ด้วยละฮะ spawn monster แมงมุม นี่รีบไปไหนฮะตรงเนี้ย ไปขอทานก่อนนะ พอดีมันตกลาวาก็เลยจนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปขุดเพชรนะฮะ ถ้าไม่ตกลาวาอันนั้นนั่น เราได้ไปขุดเพชรกันนานละ อันนี้มันสำคัญ ไดมอนด์ ซอมบี้จะร้องอะไรเนี่ย ซอมบี้ ซดมาม่าเลย ไม่แซ่บ โอเค ไป ทางนี้นะฮะ ที่ผมขุดไว้ ทานอย่าเพิ่ง นั่นอาหารหิวเลย นี่ผมได้ยินเสียงแมงมุมผมก็เลยขุดมาดูนะฮะ เคลียร์ทางก่อน นี่ไง spawn monster อือฮะ เนี่ยของผมก็โดไป เอ้ยดีนะเหลือแต่สองอันนี้ไว้ เนี่ยผมโดไปแล้วอะแล้วทีนี้ผมตายอะ ดีนะที่เหลืออานหมูไว้ มันสำคัญนะ ที่เหลือเป็นโกโก้บีน ข้าว แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ เราก็เก็บไว้ก่อนฮะ ไอหินสีเขียวเดี๋ยวค่อยมาขุดกัน เฮ้ย โอ้ ลาพีส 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 ปั๊มใยแมงมุม คลิปนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ เราเข็ดแล้ว เข็ดโดนลาวา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่นะฮะ แถวนี้จะกระตุกมาก นั่นไงกระตุกมาก กระตุกจริงๆฮะตรงนี้ อาหารก็ไม่มีด้วยสิ ตอนนั้นไปฆ่าหมู พกเนื้อหมูมาตอนนี้ไม่มีแล้ว เสียงซอมบี้มาจากไหนเนี่ย ขุดถ่านกันก่อนฮะ